และในวันนี้นะคะเราก็จะมาบอกกับทุกคนว่า เกรซจบม.6 แล้วค่ะทุกคน เย้ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเกรซซี่กันอีกแล้ว วันนี้นะคะก็เราก็จะมาบอกข่าวดีนะคะ ก็ <sighs> จบม.6 แล้วนะคะ เย้ หลังจากที่อยู่ด้วยกันในวัยมัธยมมาตั้งแต่ม.2 นะคะ จนตอนนี้จบม.6 แล้วอยู่ด้วยกันมานานพอสมควรเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็จะได้เห็นเกรซเติบโตในวัยที่อยู่ในการเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะจบม.6 และซึ่งเกรซเนี่ยก็ไม่ได้เรียนในระบบแบบปกตินะคะ ซึ่งเกรซเนี่ยเรียนอยู่ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบกศน.ที่ปากช่องนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยถามเกรซมาตลอดเลยว่ากศน.คืออะไร กศน.เรียนยังไง กศน.เป็นแบบไหน ซึ่งเกรซเนี่ยก็ไม่เคยให้คำตอบแบบชัดเจนสักทีนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยยังเรียนได้ไม่นานเนี่ยตอนนั้นก็เลยไม่กล้าให้คำตอบว่า มันเป็นยังไง แล้วก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราให้ข้อมูลไปเนี่ยมันจะถูกต้องไหมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอดอกจันตัวโตๆเลยนะคะ ทับหน้าดิฉันไปเลยนะคะว่านี่คือความคิดเห็นและประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ส่วนของคนอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงอันนี้เกรซไม่ทราบนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าในเชิงของการแชร์ประสบการณ์ละกันเนาะว่าการเรียนกศน.เป็นแบบไหน ซึ่ง ถ้าสำหรับใครที่กำลังมองว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเกี่ยวกับข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย เกรซคิดว่าก็น่าจะมีประโยชน์ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือมาจากประสบการณ์จริงๆ จากที่เกรซเรียน แล้วก็ประสบการณ์นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างที่เกรซเจอมานะคะ ส่วนตัวเกรซนะคะ ก็คือต้องขอบอกก่อนเลยว่าคำถามเนี้ยมักจะเกิดขึ้นกับเกรซมานานมากเลยนะคะ ตั้งแต่เกรซจบม.3 นะ ก็คือว่าทำไมถึงเรียนกศน.นะคะ ก็คือว่า เกรซเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเวลาเรียนนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเกรซเนี่ยก็คือหยุดเรียนบ่อยมาก ก็คือแต่ก่อนเนี่ยก็คือเกรซเรียนในระบบปกตินะคะ เรียนโรงเรียนเอกชนปกติ แล้วก็เกรซเนี่ยหยุดเรียนบ่อยมาก เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าเกรซเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสังคมโดยรอบตัวในโรงเรียนนะคะ ซึ่งอันนี้เกรซขอไม่พูดไม่เอ่ยถึงว่าเป็นโรงเรียนไหน หรือว่าพาดพิงถึงใครนะคะ แค่จะบอกว่าเกรซอะไม่ค่อยโอเคกับสังคมในโรงเรียน ก็คือเกรซอะรู้สึกด้วยตัวของเกรซเองคนเดียวนะคะ เกรซอะรู้สึกไม่ดีกับสังคมรอบข้างนะคะ แต่ว่าขอไม่พาดพิงแล้วกันเนาะว่าเป็นโรงเรียนไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ขอความกรุณาเพื่อนๆทุกคนไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปพูด แล้วก็ไม่ต้องเม้นนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเกรซอะอาจจะคิดเป็นคนเดียวก็ได้ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเค ก็คือเกรซเนี่ยหยุดเรียนค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็เลยทำให้เวลาเรียนของเกรซไม่พอนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนแบบว่าทางเรียนเนี่ยก็ช่วยเต็มที่แล้วจนแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็เลยเซ็นใบลาออกให้นะคะ ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างทั้งเวลาเรียนไม่พอแล้วก็ทั้งสุขภาพจิตใจเกรซด้วยนะคะ แม่ก็เลยให้ลาออกนะคะ แล้วก็ไปสมัครโรงเรียนใหม่ ซึ่งการไปสมัครโรงเรียนใหม่เนี่ยเนื่องจากที่เก่าเนี่ยเวลาเรียนมันไม่มี ก็เลยทำให้เกรซเนี่ยจะต้องมาเรียนที่โรงเรียนใหม่นี้ให้จบภายใน 3 เดือน เกรซต้องจบม.3 ภายใน 3 เดือน โดยการที่เกรซเนี่ยจะต้องเก็บตัวชี้วัดของภาค 2 ตั้งแต่ต้นเทอมจนถึงสิ้นเทอมให้หมดภายใน 3 เดือน ซึ่ง 3 เดือนนั้นนะตอนที่เกรซเข้าพฤศจิกาธันวามกรามันเป็นเดือนของวันหยุดเยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าโรงเรียนที่เกรซเข้าเนี่ยก็คือเป็นโรงเรียนคริสต์เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วว่าโรงเรียนคริสต์เนี่ยช่วงเดือนธันวาเนี่ยจะหยุดเยอะกว่าโรงเรียนรัฐบาลหรือโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนคริสต์ทั่วไปนะคะเพราะว่ามันจะมีแบบพวกวันคริสต์มาสที่เป็นวัน กำเนิดของพระเยซูนู่นนี่นั่นนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบโรงเรียนเขาก็จะหยุดเยอะกว่าโรงเรียนปกติทั่วไปที่แบบหยุดแค่เฉพาะวันปีใหม่ มันก็เลยทำให้เกรซเนี่ยเก็บตัวชี้วัดไม่ทันนะคะ ก็เลยทำให้เกรซเนี่ยต้องเรียนซัมเมอร์ต่อ แล้วพอเรียนซัมเมอร์เนี่ยมันก็ยังเก็บไม่ครบ มันก็เลยทำให้เกรซเนี่ยต้องยืดซัมเมอร์ไปอีกนะคะ ก็เลยทำให้เกรซจบช้าแล้วไปสมัครมัธยมปลายม.4 ไม่ทันนะคะ พอหลังจากที่จบมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะให้คุณครูเขาทำเรื่องทำเอกสาร แล้วก็ถึงจะไปเอาวุฒิจบมาให้เราได้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลา มันก็เลยทำให้เกรซเนี่ยไม่สามารถที่จะไปสมัครโรงเรียนมัธยมตามปกติก็คือสมัครม.4 ได้ทันนะคะ ก็เลยทำให้เกรซเนี่ยเลือกที่จะเรียนกศน แต่ก่อนที่เกรซจะเรียนกศนเนี่ยเกรซเคยบอกไว้ว่าเกรซอะกะว่าเกรซจะสอบ GED แต่ว่าพอเกรซไปหาข้อมูลมาแล้วเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่งานเยอะมากนะคะ ก็เลยทำให้เกรซเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปติวไปเรียนพิเศษไปอะไรเงี้ย คุณยายกับคุณแม่ก็เลยแบบว่านำเสนอว่าเรียนกศนไหมอะไรเงี้ย ซึ่งเกรซก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่ายายกับแม่เนี่ยก็คือเลือกแล้วว่ากศนเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเกรซตอนนี้เกรซก็เลยเลือกที่จะเรียนกศนนะคะ นั่นก็คือเหตุผลที่เกรซเลือกเรียนกศนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะให้เกรซมาเล่าว่ากศนเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยคลิปยาวมากนะคะ ก็เลยเลือกมาจากคำถามนะคะ ก็คือเกรซเนี่ยตั้งคำถามใน Q&A นะคะในลงผ่าน Story IG ไป แล้วก็คัดคำถามที่เป็นคำถามส่วนมากที่คนสงสัยว่ากศนเนี่ยเป็นยังไงเรียนยังไงทำยังไงแต่งตัวแบบไหนสังคมแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะว่าคำถามแต่ละคำถามเป็นยังไง แต่ว่าถ้าอันไหนที่นอกเหนือจากนี้ที่ไม่มีคนถามเกก็จะตอบนะคะคำถามแรกนะคะกศนงานเยอะไหมคะเกต้องบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยมันขึ้นอยู่ที่ครูแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ที่เรียน นะคะ บางที่ก็งานเยอะแต่ไม่ใช่งานเยอะแบบไปโรงเรียน คือปกติเราเรียนในระบบเราก็จะแบบว่ามีการบ้านกลับมาทุกวัน แต่สำหรับกศนนะคะ คือถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดอ่ะมันจะมีเรียนเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี้ยครูเขาก็อาจจะให้การบ้านหรือไม่ให้การบ้านก็ได้ แต่เกรซมาเรียนตอนช่วงแบบสถานการณ์โควิดพอดี มันก็เลยไม่ต้องไปเรียนเสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งเกรซอะจะได้รับงานก็คือตอนไปสอบนะคะ ก็คือครูเนี่ยก็จะให้งานมา ซึ่งงานถามว่าเยอะไหม คือตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราหยุดอะแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้เรียนไม่ได้ทำอะไรเลยอะคือนั่นคือว่างแล้วเหมือนเอางานตรงเนี้ยมากองไว้ที่เดียว แบบคือรวมจากที่ผ่านมาที่ว่างมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งความเยอะของงานมันเยอะมาก คือมันเป็นลูกเล่มเลยนะ มันเป็นลูกเล่มประมาณแบบ50-60 หน้าบางทีก็100หน้าแล้วซึ่งก็ต้องทำนะคะ ถามว่างานเยอะไหมส่วนตัวเกรซมองว่างานที่ให้มาเนี่ยมันเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ยากถึงขั้นที่แบบโอ๊ยปวดหัวต้องไปลอกเพื่อนอะเข้าใจปะคือมันสามารถที่จะ search อินเทอร์เน็ตแล้วก็เขียนลงไปได้นะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อมูลที่สามารถหาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเกรซเนี่ยก็คือทำเสร็จครบทุกหน้าบ้างเป็นบางทีบางทีก็ทำไม่เสร็จแต่ว่าคุณครูเขาก็ไม่อะไรนะคะ ขอแค่ทำให้ได้เยอะมากที่สุดแล้วก็เอาไปส่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นคะแนนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ พี่คิดว่าจะมีโอกาสในด้านสังคมมากกว่าศึกษาในระบบไหมคะก็คือหมายถึงว่าคือจะมีโอกาสในด้านสังคมมากกว่าศึกษาในระบบไหมครับก็คือหมายถึงเรื่องสังคมใช่ไหมอันนี้คือเกตตีความถูกหรือเปล่าคือเกตก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคำถามเนี้ยคือหมายความว่ายังไงแต่ว่าเกตมองว่าโอกาสหลายๆอย่างคือสังคมของกศนเนี่ยมันจะเหมือนสังคมที่เราอยู่ใช้ชีวิตแบบปัจจุบันเลย คือถ้าอย่างเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยก็จะมี1ครู2รุ่นพี่3รุ่นน้องนะคะ คือจะมีอยู่3ระดับ แต่ถ้าเรามาเรียนกศนเนี่ยมีเยอะมาก1มีครูแน่ๆ2มีรุ่นวัยรุ่น2แล้วก็3มีรุ่นที่เด็กกว่า4มีรุ่นพี่5มีรุ่นแบบรุ่นป้ารุ่นน้า6มีรุ่นยาย คือมีทุกอายุ มีทุกระดับชั้น มีตั้งแต่ประถมต้น มีตั้งแต่แบบอายุตามเกณฑ์ตั้งแต่ประถมต้นจนถึงแบบอายุแบบ30 40 50 60 ก็มี คือมันมีแบบว่าหลากหลายอายุมาก หลากหลายความคิด หลากหลายอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้การที่เราอยู่ในสังคมกศนเนี่ย มันเหมือนการได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมจริงๆ ที่ไม่ใช่สังคมในโรงเรียน ที่เป็นสังคมแบบรั้วโรงเรียนนะคะ คือสังคมกศนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างมาก แล้วทุกคนเนี่ยมักจะมีความเป็นตัวของตัวเอง และมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าคือถ้าอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราก็มักจะต้องแบบเฮ้ยน้องคนนี้ชื่อนี้อยู่ม.2 น้องคนนี้อยู่ป.4 น้องคนนั้นอยู่ม.1 อย่างเงี้ย คือเราอ่ะจะรู้จักกันในรั้วโรงเรียนอยู่แล้ว แต่สำหรับสังคมกศน เราจะเหมือนอยู่ในสังคมปกติเลยค่ะ คือมันไม่ใช่ว่ามันเยอะมากจนเราจำไม่ได้นะ แต่ว่ามันแบบมันไม่ค่อยมีคนเข้าหากันแบบเป็นเพื่อนนะคะ เพราะว่าด้วยความที่แบบโตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว แล้วก็ต่างคนต่างที่มีแบบมีหน้าที่รับผิดชอบว่าวันเนี้ยเราไปเรียนนะ วันเนี้ยเราไปสอบนะ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบมันไม่ค่อยมีใครเข้าหากันสักเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่ามันมีกลุ่มคนที่เข้าหาแล้วเป็นเพื่อนกันมีไหม มีนะคะ แต่ไม่ใช่สำหรับเกรซเพราะสำหรับเกรซเนี่ยก็คือเกรซก็คือไปแล้วก็ไปสอบแล้วก็กลับบ้านแค่นั้น คือไม่ได้จะไปเฟ้นหาเพื่อน แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ปลีกวิเวกขนาดนั้น คือถ้ามีคนเข้ามาคุยเข้ามาถาม เกรซก็คุยด้วย แต่ ถ้าเกิดว่าแบบเป็นแบบเฮ้ยเธอชื่ออะไรอ่ะเราไปกินข้าวด้วยกันไหมเราแบบไม่มีอ่ะคือไม่มีเลยคือสำหรับเกคือไม่มีเลยคือแต่ว่าถ้าอยู่ในโรงเรียนอ่ะคือเราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเพื่อนถูกปะเราถึงจะอยู่รอดในโรงเรียนแต่ในสังคมกศนคือเราอยู่คนเดียวก็ได้เว้ยเพราะว่ามันเหมือนสังคมที่อยู่ข้างนอกเลยนะคะคือเราไม่จำเป็นต้องเกาะกันเป็นกลุ่มก้อนเราอยู่คนเดียวก็ได้นะคะคือมันเหมือนแบบต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างมีความรับผิดชอบของตัวเองอะไรทำนองนี้นะต่อไปนะคะสังคมแตกต่างไหมคะก็อย่างที่เกดอธิบายไปข้างต้นเลยนะคะว่าสังคมโรงเรียนกับสังคมกศนเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรก็ตามที่เกดอธิบายไปข้างต้นเลยนะคะ NNET คืออะไรหรอคะเหมือนกับ O-NET ไหม NNET กับ O-NET เนี่ยคล้ายๆกันตรงที่มันเป็นการสอบวัดผลการเรียนรู้นะคะก็คือวัดผลความรู้ของเราการเรียนรู้ของเราว่ามีมากน้อยแค่ไหน feel เหมือน O-NET เลยค่ะคือถามว่าเกรด NNET เนี่ยสำคัญไหมสำคัญนะคะเพราะว่ามันเรียกว่าเกือบจะเหมือน O-NET เลยแต่ว่าส่วนของ NNET ตรงนี้เนี่ยมันจะข้อสอบไม่เหมือน O-NET คือมันจะคล้ายๆกันแต่มันค่อนข้างง่ายกว่านะคะคือมันค่อนข้างง่ายกว่ามากๆแล้วก็ข้อสอบ NNET เนี่ยจะเหมือนข้อสอบ O-NET เลยคือเวลาเราสอบ O-NET อะข้อสอบในข้อสอบมันจะไม่เหมือนกันคือแต่ละโต๊ะแต่ละแถวจะไม่เหมือนกันถูกไหมคะซึ่ง NNET ก็เหมือนกันเลยนะคะ ข้อสอบแต่ละข้อสอบต่อให้นั่งติดกันชุดเดียวกันแต่ข้อสอบบางข้อคือแบบมันไม่เหมือนกันคือสมมุติว่าข้อ2ของคนนี้ขึ้นเป็นข้อแรกแต่ว่าของเกสข้อแรกก็คือข้อ2อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคือมันไม่เหมือนกันคือมันจะเหมือนโอเน็ตตรงนี้แต่ว่ามันก็คือการวัดเกณฑ์ความรู้ของเราว่ามีมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะคะระบบการศึกษาเหมือนเรียนจันทร์ถึงศุกร์ธรรมดาไหมคะขอบอกก่อนเลยว่ากศนเนี่ยจะมีสอนแค่เสาร์อาทิตย์นะคะในบางพื้นที่แต่สำหรับของเกสเนี่ยพื้นที่ของเกสเนี่ยไม่มีเรียนเลย <laughs> ไม่มีเลยนะคะแค่รอไปสอบอย่างเดียวนะคะก็คือครูเขาก็จะแจ้งว่ามีสอบเดือนไหนวันไหนแล้วก็ให้เราไปก็จะมีสอบกลางภาคสอบกลางภาคอันนี้ก็คือไปสอบที่โรงเรียนไม่ได้แบบเป็นสอบใหญ่ถ้าสอบใหญ่เนี่ยก็คือต้องไปสอบโรงเรียนตัวกลาง feel เหมือนเราไปสอบโอเน็ตนะคะแต่ว่าเป็นข้อสอบของโรงเรียนประมาณนั้นเลยนะคะเสียค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะม.1 ถึงม.3 เกจะบอกว่าเรียนกศนไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เสียค่าเทอมนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องเสียก็คือจะมีค่ากิจกรรมค่าแบบเบ็ดเตล็ดต่างๆส่วนใหญ่จะเสียกับค่ากิจกรรมมากกว่านะคะแค่นั้นเลยที่เกเสียมานะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบค่าอุปกรณ์เวลาจะไปสอบก็คือไปสอบทีก็ซื้อดินสอซื้อปากกาซื้อยางลบทำนองเนี้ยคือมันไม่ได้เยอะแยะคือมันไม่ได้เสียค่าเทอมอะค่ะเพราะว่า มันเป็นศูนย์การศึกษานอกระบบสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนแบบปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนไปเรียนกศนเพราะว่าไม่มีกำลังที่จะจ่ายค่าเทอมปกติแบบไปเรียนในระบบแบบจ่ายค่าเทอม 6,000 5,000 3,000 4,000 10,000 20,000 ไม่มีกำลังที่จะจ่ายก็เลือกที่จะมาเรียนกศนเพราะว่าเขาไม่มีตังค์นะคะก็มันก็เลยถึงขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์การศึกษานอกระบบและก็เป็นการศึกษาสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนเรียนกศนเหนื่อยเท่าสามัญเลยไหมคะพอดีหนูคิดอยากจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเราบอกเลยนะคะคือกศนเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือดูแลครอบครัวอยู่ไม่สามารถที่จะไปเรียนตามปกติได้อาจจะเป็นพ่อแม่ป่วยหรือ มีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะคะ หรือว่าทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเหมาะมากเพราะว่ากศนเนี่ยมันไปโรงเรียนแค่เสาร์อาทิตย์หรือบางที่เนี่ยก็แค่รอไปสอบ ซึ่งกว่าจะไปสอบเนี่ยมันก็ทิ้งระยะห่างแบบ 3 เดือน 4 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบมีเวลาว่างตลอดเวลา แต่ แกต้องขอบอกก่อนเลยว่าหลักสูตรของกศนเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่แน่นเท่ากับสามัญ การที่เราไปเรียนโรงเรียนสามัญเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ใช่ มันเหนื่อยนะคะ แต่เราจะไม่เหนื่อยเมื่อไปถึงเราเข้ามหาลัย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีการปูพื้นฐานมาแล้ว มันมีการปูพื้นฐานมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เหนื่อยแน่ๆ เพราะว่าพอเราเข้ามหาลัยเรามีพื้นฐานการเรียนมาตลอดอยู่แล้วนะคะ ซึ่งกศนเนี่ยคือแต่ก่อนมันก็จะมีเรียนเสาร์อาทิตย์ ครูเขาก็จะสอนระบบพื้นฐานให้อยู่แล้ว ความรู้พื้นฐานให้อยู่แล้วในการแบบว่าสอนติวข้อสอบนู่นนี่นั่นสำหรับกศนนะคะ แต่ส่วนตัวเกรซมองว่าเรียนในหลักสามัญปกติมันแน่นกว่ามากๆ คือถ้าเรียนกศนยังไงยังไงก็ต้องเรียนพิเศษเสริมนะคะ เรียนพิเศษเสริม แต่มันก็ดีตรงที่ว่าเราก็มีเวลาเพิ่มขึ้น แล้วเวลาที่เราเรียนพิเศษเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเรียนวันไหน เราจะหยุดวันไหน เราจะเรียนกี่วันใน1อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสบายกว่าค่อนข้างมาก แต่หลักสูตรก็คือจะไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่ นะคะ แต่ก็ได้เรียนเหมือนกัน แต่ว่าบางวิชาก็จะไม่เหมือนกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนกศนโดนบูลลี่แบบโรงเรียนทั่วไปไหมคะ ก็อย่างที่เกดบอกเลยค่ะว่าต่างคนอ่ะมันโตกันหมดแล้ว คือทุกคนอ่ะมันแค่รอไปสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เรียนอยู่ในห้องเรียนด้วยกันทุกวัน การที่เรียนอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดการโดนบูลลี่แต่กศนเนี่ยมันคือคนหน้าใหม่ไปอยู่ด้วยกัน แล้วเวลาไปสอบแต่ละทีอ่ะคือไม่ได้สอบห้องเดิมนะ <laughs> มันจะสลับแล้วก็สลับคนสอบในห้องไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเธอกับฉันเพิ่งรู้จักกัน เธอกับฉันเพิ่งรู้จักกัน แต่ถ้าเธอกับฉันเพิ่งรู้จักกันแล้วเราบูลลี่กันอันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ มันเลยเป็นการแบบว่าเราเกรงอกเกรงใจให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกัน มันก็เลยทำให้ไม่มีการบูลลี่ แต่เกก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็มีการบูลลี่เกิดขึ้นได้ ซึ่งสังคมของเกรซกศนที่เกรซเรียนอยู่เนี่ยมันไม่มีนะคะ หรืออาจจะมีแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเกรซซึ่งอันนี้เกรซก็ตอบให้ไม่ได้ว่าแบบมันมีการบูลลี่เหมือนโรงเรียนไหมแต่มันอาจจะไม่ได้หนักเท่าโรงเรียน เพราะว่ากศนเนี่ยมันก็จะมีคนที่เขาแบบโตแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาไม่ใช่แบบเด็กๆรุ่นราวคราวเดียวกันมานั่งบูลลี่กันเขาก็แบบว่าอยู่ในวัยที่ทำงานหาเงินแล้วนะคะเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องมานั่งบูลลี่กันทำไม ประมาณนั้นเลย ระบบการเข้าเรียนเป็นยังไงคะ เรียนเวลาไหนสอบกี่ครั้งแต่ละระดับชั้นเรียนกี่ปี อย่างของเกรซนะคะม.4 ถึงม.6 เรียนทั้งหมด 2 ปีนะคะ ซึ่งในระยะเวลา 2 ปีเนี้ยก็คือเราจะต้องสอบทั้งหมด ก็คือเราก็จะมีแบบสอบม.4 ม.5 ม.6 ถูกปะสอบม.4 ม.5 ม.6 ทีละ 2 ครั้งนะคะ จะมีแค่ม.6 ที่สอบทั้งหมด 3 ครั้ง นะคะก็คือ 2 4 6 มีกลางภาคปลายภาคม.4 กลางภาคปลายภาคม.5 และกลางภาคปลายภาคและ N-NET ของม.6 นะคะซึ่งจะจบเร็วกว่าการเรียนแบบปกติทั่วไปแบบเรียนในระบบปกติอย่างน้อย1ปีนะคะก็คือจบเร็วกว่า1ปีนะคะม.4 ม.5 ม.6 กศนเนี่ยจะจบเร็วกว่าก็คือ2ปีเท่ากับว่าเราจะเข้ามหาวิทยาลัยเร็วกว่าเพื่อนอย่างน้อย 1-2 ปีนั่นเองค่ะแล้วก็เวลาเรียนที่ไหนในพื้นที่เนี่ยจะมีโรงเรียนศูนย์การศึกษานอกระบบก็คือมีโรงเรียนของกศนอยู่แล้วนะคะเราก็จะไปเรียนที่นั่นเริ่มเรียนได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะมีสายเรียนอะไรบ้างกำลังจะจบม.3 ไม่รู้จะเอายังไงต่อดีเริ่มเรียนได้ตั้งแต่ประถมต้นเลยค่ะจนถึงมัธยมปลายก็คือม.6 นะคะซึ่งสายเรียนไม่มีนะไม่มีให้เลือกนะคะแบบว่าสายวิทย์คณิตหรือว่าสายสามัญสายอาชีพหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะก็คือเรียนตามหลักสูตรเรียนตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานเลยตั้งแต่ประถมต้นจนถึงมัธยมปลายนะคะก็จะไม่ได้มีให้เลือกว่าจะเรียนสายวิทย์สายคณิตหรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบเราเรียนปกติก็จะมีสายศิลป์สายวิทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่านี่คือไม่มีให้เลือกเป็นแบบว่าเรียนแบบพื้นฐานถ้าจบกศนแล้วเราสามารถต่อคณะอะไรได้บ้างคะต่อได้หมดเลยค่ะคืออย่างแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีแค่บางมหาวิทยาลัยที่รับกศน แต่ณปัจจุบันนี้เกรซรู้สึกว่าน่าจะรับทุกมหาวิทยาลัยแล้วแต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงไหมนะคะอันนี้ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลดูว่ามันรับทุกมหาวิทยาลัยจริงหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะรับทุกมหาวิทยาลัยแล้วนะเพราะว่ากศนตอนนี้ก็เริ่มเปิดกว้างขึ้นแล้วเราก็สามารถต่อได้ทุกสายเพราะว่าเกรซอะเคยอยากเป็นหมอแล้วเกรซอะก็เคยไป search หาข้อมูลว่าถ้าเรียนกศนเนี่ยสามารถเป็นหมอได้ไหมสรุปว่าเป็นได้ทุกคนเป็นแอร์ก็เป็นได้นักบริหารธุรกิจก็เป็นได้คือเข้าได้ทุกสายเข้าได้ทุกคณะเลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครเลือกที่จะไปเป็นแอร์เป็นหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเรียนพิเศษในสายทางที่แบบว่าที่แบบสมมติหมอเขาออกสอบมีอันนี้อันนี้นี้เราก็จะอาจจะต้องเรียนพิเศษติววิชาที่เราต้องสอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะหนักกว่าเรียนแบบปกติเพราะว่าแบบปกติเขาก็จะมีการปูพื้นฐานมาแล้วคือถ้าสมมุติว่าเราจะไปเป็นหมอเรียนในระบบปกติก็คือเราจะต้องเลือกสายวิทย์คณิตใช่ไหมหรือว่าเลือกแบบพวกฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยฟิสิกส์เคมีหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็จะแบบว่าอ่ะเขาก็จะมีการปูพื้นฐานให้อยู่แล้วถูกไหมเวลาที่เราไปสอบเราก็จะติวแค่ไม่มากแล้วเราก็ไปสอบได้เลยแต่ถ้าเรียนกศนมันจะไม่มีการเรียนฟิสิกส์เคมีวิทย์คณิตใดๆทั้งสิ้นนะคะแค่เราไปสอบเราก็ต้องมานั่งติวเองอันเนี้ยคือถ้าเราไม่ติวมันก็จะไปหนักตอนช่วงที่เราเลือกที่จะไปสอบเพราะว่าข้อสอบมันค่อนข้างยากแต่ว่าถ้าใครไม่ได้หวังที่จะไปถึงขั้นเป็นหมอขนาดนั้นก็สามารถเข้าได้หมดนะคะได้ทุกสาขาเลยนะคะตั้งแต่เรียนมารู้สึกว่าตอบโจทย์ไหมคะดีไหมไม่ดีกว่าเรียนในระบบยังไงคะมันนี่ไม่ชอบระบบการศึกษาไทยแต่ไหนแต่ไรและส่วนตัวเราอะเราไม่ได้จะบอกว่าระบบการศึกษาของกศนมันแย่นะคะเราก็มองว่ากศนก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหรือ คนที่ทำงานเรียนด้วยหรือคนที่มีปัญหาเรื่องของครอบครัวหรือสุขภาพแล้วแบบต้องเรียนกศน เพราะว่าไม่สามารถเรียนในระบบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราว่ามันตอบโจทย์เป็นข้อๆมากกว่านะมันไม่ใช่ว่าตอบโจทย์เพราะว่ามันมีเวลามากกว่าการเรียนในระบบหรือมันตอบโจทย์เพราะว่ามันเรียนน้อยกว่าในระบบอะไรเงี้ยคือมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันถ้าเรียนในระบบมันก็จะแน่นกว่าแต่ถ้าเรียนกศนมันก็จะไม่ค่อยแน่นมากเท่าไหร่ถ้าเราไม่เรียนพิเศษนะคะซึ่งส่วนตัวเกดอะตอบโจทย์เรื่องการทำงานแต่ไม่ค่อยตอบโจทย์เรื่องของการที่จะไปต่อมหาวิทยาลัยเพราะเกดรู้สึกว่าความรู้ที่เกดได้มันค่อนข้างที่จะน้อยมากมันน้อยกว่าการเรียนในระบบค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าถามว่าจบเหมือนกันไหมจบเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้คือเกดพูดในเรื่องของการที่เราได้รับความรู้มันไม่ค่อยแน่นเท่ากับการแบบเราเรียนในระบบที่เราได้ความรู้ทุกวันต่อไปนะคะกศน.ลงเนื้อหากันแบบไหนคะเหมือนเห็นหลายๆอายุเรียนก็เลยอยากรู้ว่าลงเนื้อหาในการเรียนยังไงก็สอนพื้นฐานเลยค่ะสอนพื้นฐานเลยคือจะไม่ได้สอนเจาะจงแบบว่าวิทย์คณิตฟิสิกส์เคมีศิลป์ภาษาหรืออะไรอย่างนี้ก็คือจะสอนขั้นพื้นฐานเลยเป็นข้อสอบพื้นฐานปกติ basic เลยนะคะเหมือนเวลาที่เราเรียนแบบตั้งแต่ประถมต้นจนแบบเรียงบทเรียนการเรียนรู้มาจนถึงม.3 พอจบม.3 พอขึ้นม.4 มันถึงจะค่อยไปแยกสายเรียนใช่ไหมเราก็จะเรียนแบบนั้นอะมาเรื่อยๆนะคะซึ่งเรียนอันนี้ก็คือเราค้นคว้าหาความรู้เองซึ่งบางที่ก็จะมีเรียนเสาร์อาทิตย์ครูก็จะสอนตรงนี้ให้นะคะแต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหมแต่ว่าในส่วนของเกรซไม่มีนะคะซึ่งอันนี้ก็คือต้องหาความรู้เอาเองแล้วเขาก็จะถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าไปเรียนปกติมาก่อนจบถึงแค่ม.3 แล้วเวลาที่เราไปเรียนกศนม.4 ม.5 ม.6 อย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าข้อสอบจะออกอะไรแล้วเราจะทำได้ไหมข้อสอบนะคะมันจะออกมาเป็นความรู้เดิมที่เราเคยเรียนและความรู้รอบตัวที่เรามีเลยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วเรื่องของสมุนไพรไทยเรื่องของการพัฒนาอาชีพเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมการเป็นพลเมืองอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเบสิกพื้นฐานอยู่แล้วนะคะก็ข้อสอบไม่ได้ยากนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรู้รอบตัวที่เราต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือเราก็อ่านข่าวเราก็ฟังข่าวเราก็ดูนู่นดูนี่ดูโซเชียลดูอะไรเงี้ยเราก็จะรู้อยู่แล้วถูกไหมคะแล้วก็ไอ้คำถามที่บอกว่าสอบกี่ครั้งอะเกดลืมบอกว่าถ้าสมมติจบม.3 เรียนม.4 ม.5 ม.6 ใช่ไหมคะก็คือ2 4 6 7 8ก็คือสอบ8ครั้งนะคะก็คือปลายภาคกลางภาคของม.4 ปลายภาคกลางภาคของม.5 และปลายภาคกลางภาคแล้วก็เอเน็กของม.6 กศน.ไม่ค่อยได้เรียนจริงไหมคะเห็นเขาบอกว่ากศน.ไม่ค่อยมีสอนแต่มีสอบใช่ค่ะเป็นในบางพื้นที่บางพื้นที่ก็มีเรียนเสาร์อาทิตย์บางพื้นที่ก็ไม่มีเรียนก็รอไปสอบอย่างเดียวอย่างที่เกตเป็นนะคะจบไปคือได้วุฒิม.6 คือก็ไปเรียนต่อมหาลัยได้ปกติเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะได้วุฒิม.6 ต่อมหาวิทยาลัยได้ตามปกติเลยค่ะได้ทุกมหาวิทยาลัยเลยแล้วก็คำถามสุดท้ายในวันนี้นะคะสถานที่เรียนคือที่ไหนหรอคะคือกศน.ส่วนมากหนูเห็นเป็นศูนย์รวมการติดต่องานอะไรอย่างนี้มากกว่าก็ไปเรียนที่กศน.เลยค่ะเขาจะมีพื้นที่รับรองสำหรับเด็กที่ไปเรียนเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วแต่ว่าสำหรับบางพื้นที่ก็อย่างที่เกดบอกมันก็ไม่มีเรียนก็แค่รอไปสอบเขาก็จะมีการจัดการสถานที่เตรียมไว้ ถ้าสมมติสอบกลางภาคต้องไปสอบที่โรงเรียนกศน.เขาก็จะมีการจัดพื้นที่ไว้ให้เราสอบอยู่แล้วนะคะเราจะไปนั่งสอบตรงไหนก็ได้ขอแค่ทำข้อสอบให้เสร็จนะคะหรือว่าถ้าสอบปลายภาคเขาก็จะมีการไปยืมสถานที่โรงเรียนอื่นในการสอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนเขาจะพิจารณาในการจัดเตรียมยังไงส่วนการแต่งกายนะคะการแต่งกายก็คือถ้าให้เรียบร้อยก็คือใส่เสื้อนักศึกษาแล้วก็เป็นกระโปรงพีทเหมือนเราใส่ชุดมหาลัยเลยนะคะเวลาไปสอบหรือจะใส่ชุดอะไรไปก็ได้ขอแค่เรียบร้อยเป็นเสื้อมิดชิดไม่ใส่กางเกงขาสั้นนะคะแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะเวลาไปสอบปลายภาคแต่ว่าถ้าสมมติว่าสอบกลางภาคไปสอบแค่โรงเรียนกศน.จะใส่อะไรไปก็ได้นะคะขอแค่เรียบร้อยนะคะแค่นั้นขอแค่แบบแต่งตัวแต่งกายเรียบร้อยเหมาะกับการไปโรงเรียนนะคะไปสถานที่ที่มันเป็นโรงเรียนก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเนาะทำสีผมได้ไหมทำได้นะคะทำผมยังไงไปก็ได้แต่งหน้าไปยังไงก็ได้นะคะครูเขาไม่ว่านะคะครูไม่ว่าเลยนะคะคือเราจะทำอะไรก็ได้ก็นั่นแหละก็แค่แต่งตัวให้เรียบร้อยเหมาะกับสถานที่แค่นั้นนะคะนั่นแหละก็หวังว่าคลิปเนี้ยเกก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะว่ามันเรียนยากไหมนะคะเพราะว่าเกก็อธิบายไปแล้วว่าส่วนของเกเนี่ยเรียนยังไงสอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งข้อสอบก็ไม่ได้ยากนะเพราะว่าถ้าข้อสอบยากอ่ะเกก็คงไม่จบม.6 ได้นะคะตอนนี้ <laughs> เพราะว่าเกไม่ได้เรียนเลยแล้วก็คือแบบแค่ไปสอบอย่างเดียวแล้วคือจะจบได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะพอเดาทางออกนะคะว่าข้อสอบมันก็ไม่ได้ยากนะคะก็เลยทำให้แบบว่าเกจบม.6 มาได้นะคะแต่ว่าข้อสอบ N-NET ถ้าใครไม่เก่งคณิตอันนี้เกยอมรับว่าแบบว่าโอ้แทบมึนแทบตึบเลยนะจ๊ะแทบตึบเลยจริงๆเพราะว่าคือมันก็ไม่ได้ยากแต่ว่ามันก็จะมีบางข้อที่ยากที่แบบไม่เคยเจอเลยอันนี้คืออะไรอะเพราะว่าเกไม่ได้เรียนฟิสิกส์แล้วแบบบางทีมันก็มีฟิสิกส์โผล่มาแล้วเกก็แบบคืออะไรวะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าครูเขาเนี่ยก็จะช่วยทุกวิถีทางที่ทำให้เราผ่านและเราก็ต้องดิ้นรนเองด้วยที่จะตั้งใจทำข้อสอบและให้ผ่านเกก็มองว่ากศน.ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับการศึกษาไทยที่เกมองว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นหลักสูตรที่แน่นมากขนาดเหมือนในเรียนในระบบนะคะแต่ว่าเกก็ยังยืนยันนะว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่มีโอกาสได้เลือกที่จะเรียนระหว่างปกติกับกศน.หรืออะไรก็แล้วแต่เกตอยากให้ทุกคนเลือกที่จะเรียนระบบปกตินะคะเพราะว่าส่วนตัวเกตเนี่ยถ้าเกตเลือกได้เกตก็จะกลับไปเรียนแบบระบบปกติเหมือนกันค่ะคือเกตรู้สึกว่ามันแน่นกว่ามากแล้วก็มันก็ไม่ค่อยลำบากในช่วงของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะแล้วก็เกตมองว่าการมีสังคมเพื่อน แบบมีสังคมโรงเรียนมีสังคมม.ปลายมันเป็นอะไรที่โอ้โห basic ของชีวิตแล้วอะคือแบบถ้าใครแบบไม่มีตรงนี้มันคือแบบสิ่งที่พลาดไปในชีวิตมากๆเลยเพราะว่าทุกวันนี้เกดคุยกับวินคุยกับเพื่อนคุยกับน้องเนี้ยเกดก็ยังคุยในเรื่องของแบบว่าเนี่ยตอนเขาอยู่โรงเรียนเนี่ยเขาก็ทำแบบนั้นเขาก็ทำแบบนี้เขาก็มีเพื่อนแบบนั้นเขาก็มีเพื่อนแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็ได้มีโอกาสได้วนกลับไปแล้วมันก็เลยทำให้เราคิดถึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกดก็เลยมองว่าบางทีน่ะสังคมรอบข้างถ้าเราไปใส่ใจมันมากเนี่ยมันก็ทำให้ อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราตั้งเป้าไว้มันไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเกดอยากให้ทุกคนอะยึดตัวเองเป็นหลัก ยึดเป้าหมายของเราเป็นหลัก แล้วก็ตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด ถ้าในกรณีที่เราถูกบูลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเลือกที่จะสามารถย้ายโรงเรียนได้ก็ย้ายค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามันเลือกไม่ได้จริงๆ เกดก็ถ้าสมมติว่ามันแบบอีกแป๊บเดียวมันจะจบแล้ว เกดก็อยากให้ทุกคนอดทนนะคะ เพราะว่าเกดมองว่ามันก็ยังดีกว่าการที่เราไปเลือกเรียนนอกระบบนะคะเพราะว่าเด็กเรียนในระบบเกดก็มองว่ามันยังมีโอกาสที่จะได้รับอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดีมากกว่าเด็กที่เรียนนอกระบบพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะ คือไม่ใช่ว่ากศนไม่ดีนะกศนก็ดีนะคะ แต่ก็อย่างที่เกดบอกว่าข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างมันก็ตอบโจทย์แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคลเลยว่าเราเลือกที่จะเรียนอะไรเพื่อที่จะตอบโจทย์อะไรมากกว่ากันนะคะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณครูมากๆ ไม่รู้ว่าคุณครูจะได้ดูคลิปนี้ไหมนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะ ที่ช่วย support แล้วก็แบบดูแลเกรซแล้วก็ดูแลนักเรียนทุกคนเป็นอย่างดี คือครูน่ารักมาก คือเกรซจะบอกว่าครูกศนเนี่ย บางคนหน้าดุแต่ไม่ได้ดุอย่างที่คิดนะคะ คือครูน่ารักแบบโหมดคิตตี้มากเลยนะคะ แล้วก็ครูก็น่ารักทุกคน ครูเขาก็แบบอยากให้นักเรียนได้จบนะคะ ได้จบไปมีวุฒิ ไปทำงาน ไปเข้ามหาวิทยาลัย ได้ไปแบบทำงานตามที่เราฝันอย่างเงี้ยค่ะ ครูเขาก็อยากให้เราจบทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะพยายามช่วยเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะช่วยได้นะคะ ซึ่งตัวเราเองก็ต้องช่วยตัวเราเองด้วยเนาะ โอเค ก็สำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะถามเกดได้ที่ IG ได้เลยนะคะ เกดพร้อมที่จะตอบหรือว่าจะถามที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาได้มาตอบ หรือว่ามีเวลาได้อ่านนะคะ ก็จะมาตอบได้ หรือว่าถ้าใครสามารถตอบแทนได้ก็มาแชร์ข้อมูลให้กันนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปแล้วกันนะคะสำหรับคลิปหน้า อยากให้เกดทำอะไร อยากให้เกดเล่าอะไรหรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถ request มากันได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ 4 คลิปอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าเกดอะเพิ่ง reset กล้องใหม่นะคะ ก็เลยทำให้การปรับสีของเกดแต่ตั้งแต่เดิมเนี่ยมันหายไปแล้วเกดก็เลยต้องมาตั้งใหม่แล้วก็คลิปนี้เสียงจะอู้อี้นิดนึงเพราะว่าเกดเป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วก็หายใจไม่ค่อยออกก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะ <laughs> โอเคก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย